เสียงธรรม จากสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ ยี่สิบสี่ วัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้กลับมาพบปะกับท่านทั้งหลายอีกวาระหนึ่ง ก่อนอื่น จะแนะนำให้รู้เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม ว่า เพื่ออะไร ใน บทความเกี่ยวกับการขอขึ้นพระกรรมฐาน แต่ละสำนัก จุดมุ่งหมายปลายทางก็คือวิปัสสนาญาณ ต้องการวิปัสสนาญาณ อะไรคือวิปัสสนาญาณ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะให้ท่านได้ ไตร่ตรองและเข้าใจ คือการปฏิบัติ สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานนั้น มีจุดมุ่งหมาย ที่ต่างกัน ถ้าเราเจริญสมถกรรมฐาน จะขอเอาซึ่งปีติและสมาธิ อันนี้เป็นจุดหมาย ทำไปแล้วเกิดฌานปีติเกิดขึ้นอิ่มอกอิ่มใจสมาธิเกิดขึ้น มีความสุขที่เรียกว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี แต่การเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้น ไม่ได้มุ่งหมายตรงที่ว่าปีติหรือสมาธิ มีความมุ่งหมายว่าขอเอาซึ่ง วิปัสสนาญาณ ฉะนั้นวิปัสสนาญาณ ญาณคือปัญญา ที่ยังรู้ความจริง รู้แจ้งเห็นจริง วิปัสสนาซึ่งมีความหมายว่า รู้แจ้งเห็นจริง หรือเห็นวิเศษ คือความจริงที่เกิดขึ้นที่มีอยู่ เรามีสติเข้าไปตามรู้ทัน ในความจริงเหล่านั้น จึงจะเป็น วิปัสสนา วิปัสสนากรรมฐานนี้ มุ่งหมายเอาสติ เป็นหลักใหญ่สำคัญ มีสติอยู่กับตัว และมีสติอยู่ทุกขณะ เมื่อ อายตนะภายนอก และอายตนะภายในมากระทบกัน เรามีสติรู้ทัน และสามารถที่จะกั้งบัง ไม่ให้อุปกิเลสทั้งหลายเกิดขึ้นในใจของเราได้ โดยการ ที่เจริญสติปัฏฐานสี่ ทำให้ สติมีพลัง สติมีกำลัง ถ้าหากว่า เรา ไม่ เจริญวิปัสสนากรรมฐานแล้ว สติของเราก็จะมีกำลังอ่อน เมื่อรู้อย่างนี้ เมื่อจิตของเราเป็นสมาธิได้แล้ว จิตมุ่งหวัง ดังที่ปรารถนาก็คือ มีสติรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นขณะนั้น จะเป็น เสียงรูปกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อะไรก็ตาม ที่เกิดขึ้น กระทบกับอายตนะภายใน อันเป็นเหตุให้เกิดความยินดีและยินร้าย ฉะนั้นเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อที่จะเข้าไปทำลายซึ่งความยินดี และยินร้าย ดังมีหลักว่า อาตาปีสัมปชาโนสติมา วินยโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความพอใจ และความไม่พอใจ ในโลกออกเสียได้ ตรงนี้แหละคือจุด มุ่งหมายของเรา ว่าการปฏิบัติกรรมฐานนั้นจะได้ผลอย่างไร เมื่อผลเกิดขึ้นว่าเออ ถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นกระทบกันระหว่าง ตาเห็นรูปเป็นต้น ถ้าเรายังมีความ ยินดีพอใจ หรือมีความยินร้ายไม่พอใจ อันนั้นเราไปเป็นทาสของมัน เราจะต้องอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ ความยินดีก็ไม่มีความยินร้ายก็ไม่มี มีแต่สักแต่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อเรา ตั้งอกตั้งใจที่จะปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานแล้ว เราก็ต้องวางทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอะไรก็ตาม เอาจนจิตใจว่าง ไม่มีอะไร แล้วก็มีแต่สติ มีแต่สัมปชัญญะ มีแต่ความเพียรคอยควบคุม อายตนะทั้งภายในภายนอกเมื่อมาสัมผัสกัน และ อารมณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นสองอย่างคืออิทธารมณ์ก็ดี ได้แก่อารมณ์ที่น่าปรารถนา อนิถารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา เราจะไม่ติดข้องตรงนี้ อันนั้นแหละคือ จุดมุ่งหมายของการ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เราไม่ได้มุ่งหวังความสงบ ไม่ได้มุ่งหวังปีติ มุ่งหวังความไม่ยินดีและไม่ยินร้าย เมื่อเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่นั้น เราก็ต้องศึกษาดูว่า คำว่าวิปัสสนาญาณ ญาณที่ทำให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงนั้น คืออะไร อันดับแรกก็คือ นามรูปปริเฉทญาณ เราสามารถแยกออกได้ว่า อะไรคือรูป อะไรคือนาม แยกออกจากกันได้ ถ้าเข้าใจความหมายตรงนี้ ก็จะเป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าไม่เข้าใจก็ยังไม่เป็น คืออย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นตา กับรูป ตา เป็นอายตนะภายในรูปเป็นอายตนะภายนอก ทั้งตาและรูปนี้ เป็นรูปธรรม ส่วนตัวที่เห็น เป็นนามธรรม เรียกว่าจักขุวิญญาณเป็นต้น ถ้าเรามองเห็นจุดตรงนี้ว่า อะไรคือรูปอะไรคือนาม เราก็ยังเข้าไปในเริ่มต้นแห่งการเจริญวิปัสสนาญาณ เข้าถึงวิปัสสนาญาณเบื้องต้นต่อไป ฉะนั้น การปฏิบัติธรรมของเรา ทั้งหลาย เรามุ่งหวังเพื่อที่จะ ถอดถอนลำงับ กำจัดเสียซึ่งความพอใจ และความไม่พอใจ หรือความยินดี ยินร้ายให้ออกไปจากดวงใจของเรา ให้หายไปจาก ห้วง ที่เราไปติดยึดมา ทุกภพทุกชาติว่าเป็นตัวเราของเรา นี่แหละคือวิปัสสนาญาณ ยังเข้าไปลึกเข้าไปจนกระทั่งว่าเห็น รูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ เป็นสิ่งที่เรามุ่งหวังเพื่อจะเข้าถึงสิ่งเหล่านั้น ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย จงพยายาม เจริญวิปัสสนากรรมฐาน มุ่งหวังมุ่งหมายเพื่อที่จะไปถอดถอนซึ่งความ ยินดียินร้ายพอใจ และความไม่พอใจออกจากใจของเรา ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิด แก่ท่านสาธุชน โดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ